หลายคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพียงเพื่อรอให้ใครบางคนเข้าใจ แต่ความเข้าใจที่แท้จริงที่คุณตามหามันไม่เคยมาจากข้างนอกเลย เราโทษความผิดพลาดของเราโดยการโทษพ่อแม่ โทษความรักที่ผ่านมา เพราะการโทษทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไป แต่มันทำให้เราติดอยู่กับที่เดิม ติดอยู่ตรงนั้นซ้ำๆ ชีวิตที่โทษคนอื่นตลอดเวลา มันคือชีวิตที่มอบพลังให้กับคนอื่นตัดสินใจแทนหัวใจของคุณ ความรับผิดชอบไม่ใช่การแบกความผิด แต่นั่นคือการตอบสนองอย่างมีสติ เมื่อคุณเริ่มถามตัวเองว่า วันนี้เราจะทำอะไรเพื่อตัวเองได้บ้าง นั่นคือการเปลี่ยน mindset จากคนที่ถามตัวเองว่าใครทำร้ายเรา เป็นว่าเราจะดูแลตัวเองอย่างไร คุณไม่ต้องเป็นคนเก่งก่อนถึงจะรักตัวเองได้ คุณก็แค่ต้องหยุดปล่อยให้ความเจ็บปวดเก่าๆ มาควบคุมการตัดสินใจในวันนี้ของคุณ ฟังเสียงหัวใจตัวเองให้มากขึ้น กว่าการที่คุณกลับไปฟังเสียงจากโลกภายนอก ใช้ความเจ็บปวดเป็นบทเรียนไม่ใช่เป็นตราบาป เรียนรู้ที่จะยกโทษให้กับตัวเอง คุณไม่ต้องรอให้ใครเข้าใจก่อน คุณแค่ต้องเข้าใจตัวเองให้พอ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในวันที่คุณหยุดโทษและเริ่มรักตัวเองอย่างแท้จริง
The Awakening Light แสงแห่งการตื่นรู้